สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คนรักธรรมชาติ จะชวนพี่น้องมาอัปเดตดูต้นไผ่จัมโบ้นะครับที่ ผมเพาะเมล็ด นะครับ แล้วก็เขาก็งอกมา3ต้นนะครับ3เมล็ดนะครับ แล้วก็ผมเอา3ต้นที่งอกมาไปชำลงถุงนะครับ วันเวลาผ่านไปนะครับได้2สัปดาห์นะครับ ความคืบหน้าเขาเป็นแบบไหน วันนี้ผม พาเพื่อนๆมาอัปเดตไปพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับ พี่น้องคงจำได้เนาะตอนแรกที่ผม เพาะแล้วมันมี3ต้นนะครับแล้วมันมีต้นหนึ่งที่เป็น ต้นสีขาวเนี่ย ไอตัวต้นสีขาวเนี่ยพอเขางอกได้2สัปดาห์นะครับเขาก็ตายไปนะครับ ส่วน2ต้นนี้ที่ยังเป็นต้นเขียวๆนะครับเขายังรอดอยู่นะครับ นี่ฮะเขายังรอดอยู่ เขายังรอดอยู่แล้วก็ค่อนข้างจะงามเลยนะครับ นี่ฮะ เขาทอดยอดมาได้ 4-5 ใบแล้วนะครับพี่น้องดูนะฮะดูจากตรงนี้นะครับ เขากำลังทอดยอดใบเขากำลังทอดยอดมานะครับผมไม่รู้จะทำยังไงให้พี่น้องได้เห็น นะครับ ให้ดูใบแบบนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เขาแทงยอดมาได้ อันนี้เป็น ใบเลี้ยงนะครับที่เขางอกจากเมล็ดนะครับก็จะมีสองใบนะฮะ ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6นะครับเขา เป็นใบที่ทอดยอดมานะครับตอนนี้เขา ทอดมาได้2ปล้องแล้วนะครับ ปล้องที่1ปล้องที่2ปล้องที่3เอา3ปล้องแล้วนะครับ ปล้องที่1ปล้องที่2ปล้องที่3นะครับ ปล้องที่3กำลังจะเป็นปล้องที่4นะครับ2สัปดาห์ทอดยอดได้ประมาณ2ปล้องนะครับ ผมสังเกตว่าใบของเขาเนี่ยจะมีขนๆตรงนี้ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าตอนโตเขาจะเป็นแบบไหนนี่ฮะก็จะมี ช่วงระหว่างใบเนี่ยก็จะมีขนๆนะฮะ ไผ่จัมโบ้เวียดนามนะครับ จะเป็นแบบไหนจะจัมโบ้จริงหรือไม่นะครับ ผมไม่อยากให้เขาหลอกเราได้ผมก็เลยต้องมาทดลองเพาะและปลูกด้วยตัวเองนะครับ รอลุ้นและรอติดตาม ตอนต่อไปนะครับผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ชุดนี้ ฤดูกาลปี 2566 ผมคงจะ เอาเขาไปปลูกลงดินได้นะครับคงจะพอดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ